มาคุยกับเราสักหน่อยในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ เราจะคุยกับคุณ Kitichai Taechangamlert นะคะ นักลงทุนหุ้นแล้วก็อสังหาริมทรัพย์รวมทั้งเป็นนักเขียนและวิทยากรด้วยค่ะ
ครับตอนนี้สดอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับคุณ Kitichai ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับคุณมาทินีครับแล้วก็ท่านผู้ฟังครับ
ทำอะไรหลายๆอย่างแบบนี้เอาเวลาที่ไหนนอนครับเนี่ย
<laughs> ก็ต้องบริหารเวลานิดหน่อยครับก็ถ้าเราบริหารเวลาเป็นก็เราก็จะสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับก็
อืม
สิ่งที่ทำคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้คนส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้อย่างที่ทราบกันใครๆก็อยากจะเป็นเจ้าของคอนโดโดยเฉพาะตรงแถวย่านสุขุมวิท
อ่า ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
นะครับเพราะว่าสุขุมวิทก็เป็นแหล่งรวม
อืม
ไลฟ์สไตล์ที่แบบคนรุ่นใหม่ทุกคนก็อยากจะเข้ามาอยู่
ค่ะ
แล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า BTS หรือกระทั่งรถไฟใต้ดินอะไรเงี้ยมันก็ มีผ่านตรงเส้นสุขุมวิทนะครับก็ทำให้หลายๆท่านก็อยากจะมาอยู่ตรงบริเวณนี้ก็เลยทำให้
ค่ะ
ตัว developer ทั้งหลายก็มา ทำคอนโดอยู่ในแถบนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็ แต่ก็มันก็หลายท่านก็มีความรู้สึกว่าโอ้มันก็แหมไกลเกินฝันนะจะเป็นเจ้าของ
อืมอืม
ครับ
คอนโดย่านสุขุมวิท
นั่นน่ะสิคะแล้วเห็นบอกว่าเงินเดือนประมาณ15,000เนี่ยก็จะเป็นเจ้าของคอนโดย่านสุขุมวิทได้จริงเหรอคะ
และ จริงๆทำได้นะครับ
เออยังไงคะ
เพราะว่า ผมคืออย่างเงี้ยคนเงินเดือน 15,000 แต่ว่าถ้ายังอาศัยอยู่กับที่บ้านเนี่ย
ค่ะค่ะ
ค่าใช้จ่ายหลายอย่างเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องจ่ายนะครับถ้าคุณแค่เป็นแค่ลูกกตัญญูแบบอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเช่าห้อง
อืม
กินข้าวที่บ้านอืม
ค่าหรือค่าใช้จ่ายจิปาถะที่บ้านก็แทบจะไม่ต้องจ่ายดังนั้นเขาจะมีเงินออมค่อนข้างเยอะเลยในหนังสือนี่ผมทำตารางค่าใช้จ่ายไว้สำหรับคนที่เงินเดือน
ฮะ
15,000 หรือคนที่เงินเดือน
ค่ะ
20,000 แต่ว่าแยกมาอยู่ข้างนอกแล้ว
อือฮึ
นะครับก็สามารถที่จะมีเงินออมในแต่ละเดือนเพื่อจะเป็นค่าผ่อนชำระคอนโดที่สุขุมวิทที่ผมพูดถึงครับ
อือฮึ
คอนโดนี้นี่ตัวผมเองผมก็ไปจองนะครับผมก็ไปเก็งกำไรกับเขาเหมือนกันไปจองไว้ก็หลายๆยูนิตอยู่เหมือนกัน
ครับ ต้องเริ่มต้นออมสักประมาณเดือนเท่าไหร่ถึงจะเป็นเจ้าของคอนโดแถบสุขุมวิทได้บ้างครับเนี่ยคุณ
เออ
Kitichai
จริงๆแล้วเนี่ยคอนโดเนี่ยที่ผมไปจองเนี่ยเขาให้ผ่อนแค่เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นเอง
ยูนิตละประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อือฮึ
ยูนิตหนึ่งราคาประมาณ1ล้านบาทครับ
อันนี้ขนาดเท่าไหร่คะตารางเมตร
31 ตารางเมตรครับ
31 ตารางเมตร
เหลือเชื่อจริงๆนะครับคอนโดสุขุมวิท31ตารางเมตรราคาประมาณล้านเดียวไม่ถึงจริงๆไม่ถึงล้านนะครับหย่อนไปหน่อยนึงอะครับผม
ค่ะ
ยังมีเหรอ
อือฮึ
มีครับเป็นคอนโด BOI ครับเป็นคอนโดที่แบบได้รับการส่งเสริมจาก BOI เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ราคาคอนโดเนี่ยก็จะไม่แพง
อ่าโอเค
นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง สหานิดนึงว่าเขาอยู่ตรงไหนแล้วก็จะบอกใบ้ให้ว่าอยู่จริงๆแล้วก็อยู่ไม่ได้ไกลครับอยู่จุดช่วงต่อระหว่าง ในเมืองกับชานเมืองนะครับยังถ้าเอา BTS เป็นหลักเนี่ย
อืม
สถานียังไม่ถึงสถานีบางจากด้วยซ้ำบอกใบ้นะครับผม
อ๋อ
อืมค่ะค่ะเอาละค่ะเรามีหลักอยู่ที่
เป็นคอนโดใหม่หรือคอนโดมือสอง
เออฮะเออเออ
คอนโดจริงๆแล้วเป็นคอนโดใหม่นะครับยังสร้างไม่เสร็จเลย
ค่ะอ๋อ
กำลังสร้างอยู่เลยครับ
ก็ไปจองไว้ก่อนได้ในราคาประมาณ1
ครับผม
ล้านอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของอ่ะสมมุติว่าเรามีเงินเดือน15,000เนี่ยจะเก็บยังไงดีคะที่จะไปซื้อคอนโดแถวแถวสุขุมวิทได้เป็นเจ้าของได้น่าสนใจจริงๆอ่า
ถ้า 15,000 เนี่ยถ้าสมมติอยู่ที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ผมค่าใช้จ่ายในหนังสือ ชื่อหนังสือออมจากน้อยเป็นร้อยล้านเล่มที่2 ของผมเนี่ยผมทำตารางค่าใช้จ่ายไว้เลยว่าคุณเงินเดือน
ค่ะ
15,000 คุณใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่เท่านั้น เพราะฉะนั้น ตามตารางการค่าใช้จ่ายที่ผมทำไว้เนี่ยเขาจะมีเงินออมเหลืออยู่ประมาณเดือนหนึ่งประมาณ 9,000 กว่าบาท
อืม
ตอนนี้จะใช้จ่ายอย่างไรต้องไปดูในหนังสือนะครับรายละเอียด
ค่ะ อือฮึ
นะครับ 9,000 กว่าบาทเนี่ยมันเกินจากเงินที่ต้องผ่อนกับ คอนโดนี้แล้วเพราะคอนโดนี้ผ่อนแค่เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นเอง
ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับนั่นเหลือเฟือหรือถ้าคนที่เงินเดือน20,000 บาทแล้วแยกเอามาอยู่เองเนี่ยในตารางค่าใช้จ่ายผมเซตไว้แล้วว่าเขาเนี่ยควรจะใช้จ่ายทั้งหมดในแต่ละเดือนเนี่ยไม่ควรเกิน
อืม
12,000 บาท
อืม
เนี่ยก็จะมีเงินออมเดือนละ
อือฮึ
8,000 บาท
ครับ
ซึ่งมันก็มากเกินพอที่จะผ่อนคอนโดที่ผมพูดถึงอยู่นี้ได้อยู่ครับ
อืมค่ะนั่นก็คือหลักที่เราจะอันนี้ในการที่จะไปซื้อคอนโดแถวย่านสุขุมวิทได้
ใช่ครับผม
นะคะคือต้องเคร่งครัดกับเรื่องของการออมในรายเดือนที่ว่า
แล้ว
ถูกครับจริงๆแล้วผมบอก
ครับ
ผมบอกงี้ได้เลยครับว่าคนที่จะรวยก็คือคนที่ใช้จ่ายน้อยกว่าฐานะที่ตัวเองอยู่เป็นอยู่
อือฮึ
คนที่จะรวยก็คือคนที่ใช้จ่ายน้อยกว่า
น้อยกว่าฐานะที่ตัวเองเป็นอยู่
ฐานะของตัวเองเป็นอยู่
ค่ะ
ครับคนที่จะจนก็คือคนที่ใช้จ่ายเกินฐานะของตัวเองที่เป็นอยู่ครับ
อือฮึ
ทีนี้ย้อนนิดเดียวครับคุณ Kitichai ถ้าเรามีเงินออมประมาณสัก7,000หรือ9,000ตามตัวอย่างเนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็สามารถจะไปซื้อคอนโดแถวแถวสุขุมวิทยูนิตละประมาณล้านกว่าๆหรือไม่ถึงล้านที่คุณ Kitichai บอกเนี่ย
ครับผม
แล้วระหว่างทางเนี่ยมันจะสร้าง return หรือว่าผลตอบแทนกลับมาอย่างเราเนี่ยได้สักกี่เปอร์เซ็นต์คุณ Kitichai
ถ้าสมมติว่าในกรณีบางท่านที่แบบซื้อไว้อาจจะไม่อยู่เองก็ซื้อไว้ปล่อยเช่านะครับ
ครับ อ่าอ่า
คืออย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ ความคาดหวังของผมก็คือว่าค่าเช่าเนี่ยไม่ควรจะต่ำกว่า 6,000 ถึง 6,500 บาทต่อเดือน นั้นถ้าเราสมมติเราเอา
อืม
6,000 แบบ safe safe สัก 6,000 บาทนะครับ
ครับ
ปีหนึ่งก็ 72,000 บาทแล้วถูกไหมครับ
ครับ
นี่ราคาคอนโดเนี่ยราคามัน 900,000 กว่าบาทเองเอาตีต่างว่าสักล้านหนึ่ง
อืมอืม ครับ
ผลตอบแทนจากการเช่าเนี่ยประมาณ 7.2%
ครับ
เพราะฉะนั้น ผลตอบแทนจากการเช่าเนี่ยดีกว่าเอาเงินไปฝากธนาคารซึ่งปัจจุบันนี้ดอกเบี้ยของธนาคารก็ต่ำมากประมาณ 3% ต่อปี
อืม ครับ
นะครับ นอกจากจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าในระหว่างที่เราถือครองคอนโดนี้
ครับ
เวลาผ่านไปสัก5ปีสมมุติถ้าเราอยากจะขาย
อืม
กรณีอยากขายนะครับผมมั่นใจเลยครับว่าคอนโดอันเนี้ย ถึงเวลาขายเนี่ยคุณได้กำไรแน่นอน
อันนี้เป็นเด้งที่สอง
เด้งที่2ครับก็คือว่าระหว่างถือครองเราก็ได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าฝากธนาคาร
อือฮึ
ครับ
แล้วก็ ตอนสุดท้ายตอนที่เราจะ หยุดการลงทุนอันนี้ละเราอยากจะขายทิ้ง
อืม
ก็ได้ผลตอบแทนดีกว่าที่ เทียบกับการเอาเงินไปฝากธนาคารเพราะอย่างถ้าเราฝากธนาคาร5ปี
ครับ
พอเราถอนออกมาเราก็ได้เงินต้นสมมติ1ล้านบาทก็ได้เงินต้น1ล้านบาทเท่านั้นเองคืน
อืม ครับ
แต่ขณะที่เราถือคอนโดอันนี้ไป5ปี
อืม
พอครบ5ปีถ้าเราขายเนี่ยผมมั่นใจว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ย คุณควรจะขายได้ประมาณสัก1.3 ล้านเป็นอย่างน้อย
ประมาณ 30%
อือฮึ
30% ครับยังไม่รวมกับผลตอบแทนที่ดีกว่าในระหว่างถือครองอีกนะครับในแต่ละปี
อืม ครับ เอ๊ะถ้าเกิดว่ามีคอนโดแถวสุขุมวิทเนี่ยการปล่อยเช่านี้จะง่ายไหมคุณ Kitichai
จากค่าเช่า ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันหลายคนก็อยากมาอยู่แถวสุขุมวิทเพราะว่า
ครับ
อยู่ในแนวรถไฟฟ้า BTS นะครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์มันก็น่าสนใจร้านค้า
ใช่ใช่
เก๋ๆร้านอาหารสวยๆ
อ่า
หรือห้างสรรพสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างมีเพียบพร้อม
ค่ะ
ครับ
ค่ะโอเคก็หายสงสัยแล้วค่ะเรื่องของการที่จะมีคอนโดแถวแถวย่านสุขุมวิทได้ด้วยเงินเดือนเพียงเดือนละ 15,000 บาทถ้ามีหลักเกณฑ์ในการที่จะเก็บหอมรอมริบหรือว่าลงทุนอย่างที่ทางคุณ Kitichai ได้แนะนำทีนี้ขอขยับประเด็นมาถึงเรื่องของการออมเงินยังไงดีคะที่จะเป็นเศรษฐีร้อยล้านก่อนอายุ50ปีได้ดิฉันก็ยังเหลืออีกหลายปีเหมือนกันนะแต่อยากรู้
อ่า
จริงๆแล้วผมทำตารางไว้ในหนังสือออมจากน้อยเป็นร้อยล้านนะครับว่า
ค่ะ
ทำได้จริงๆใช่ไหมครับ
เป็นตารางที่สร้างผลตอบแทนที่ในอดีตทำได้มาแล้ว ฉะนั้นแต่จริงๆเราก็ไม่ทราบหรอกว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ว่า
อืม ครับ
อดีตผ่านมาประมาณสัก 15-16 ปีเนี่ยมันทำได้แบบนี้ แต่นี่ตามสมมติถ้าเป็นนักสถิติเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้ลักษณะนี้ครับว่าถ้าระยะเวลายาวนานเพียงพออย่าง15ปี16ปีเนี่ยผมถือว่าเป็นระยะเวลาที่พอที่จะเอาเป็นบรรทัดฐานได้แล้ว
ต้องมีเวลาลงทุนตามวิธีเนี้ยตั้งแต่15ปีขึ้นไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
จริงๆแล้ว ไม่ต้องนานขนาดนั้นก็ได้เพียงแต่ว่าแต่จริงๆแล้วการลงทุนเนี่ย ระยะยาวเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยย่อมดีกว่าการลงทุนในระยะสั้นแน่นอน
อืม
นะครับ แต่ว่าผมผลตอบแทนที่ผมทำได้ประมาณสัก เอาในหนังสือเล่มนี้ผมพูดถึงผลตอบแทนสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าทำได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ทำอย่างนี้ต่อเนื่องไป30ปี
อืม
สำหรับผมทำเป็น2กรณีนะครับกรณีที่1เนี่ยสมมติเอาง่ายๆนะครับสมมติถ้าเรามีเงินออมสักเดือนละ
ครับ
8,000 กว่าบาทสมมติถ้า
อ่า
อย่างที่บอกว่าคนเงินเดือน 15,000 แต่อยู่ที่บ้านเขาสามารถจะออมได้เดือนประมาณ 9,000 กว่าบาท
ครับ
อือฮึ
หรือคนเงินเดือนสัก 20,000 บาท แยกออกมาอยู่เขายังออมได้เดือนประมาณ 8,000 นิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เอาเงินเดือน 8,333 บาทนะครับพอคูณ12เนี่ยจะเป็นปีละ100,000 มันจะได้แบบคิดง่ายๆนะครับ
ครับ
อือฮึ
เอาเงิน 100,000 บาทเนี่ยของแต่ละปีทุกปีทุกปีนะครับเอาไปเอาออมไว้แล้วก็เอาเงินนำเงินออมเนี่ยไปฝากธนาคารอันนี้กรณีแรกนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าผลตอบแทนจากปัจจุบันนี้ก็คือ 3% ต่อปีถูกไหมครับเงินฝาก
อันนี้กรณีเอาไปฝาก
ค่ะ อือฮึ
ฝากธนาคาร
ธนาคาร
คุณยุทธนาคิดว่า30 ปีผ่านไปเงินก้อนเนี้ยทุกปีปีละแสนแล้วก็ดอกเบี้ยที่ได้มาเนี่ยเราไม่เคยถอนเราเอาดอกเบี้ยไปฝากธนาคารต่อเข้าไปอีกเนี่ย30
ครับ อืม
ปีคิดว่า จะเป็นเงินเท่าไหร่ครับผม
เท่าไหร่5 ล้านถึงไหมฮะ4 ล้าน
เอาไม่ถึงครับแต่ว่าจริงๆก็เกือบถูก 100% นะครับ 4,800,000 กว่าบาทเอง
อื
อือฮึ
ม
4,800,000 กว่าบาท บางท่านอาจจะนึกว่าโอ้เงินจำนวนนี้เยอะ
ครับ
แต่ผมอยากให้คิดอย่างนี้ครับว่าถ้าท่านย้อนไปดูเมื่อ30ปีที่แล้วข้าวแกงจานละเท่าไหร่
อือฮึ
อืม
ปัจจุบันเนี้ยข้าวแกงจานละเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เงิน4,800,000
ครับ
กว่าบาทอีก30ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
น้อย
มูลค่าของมันจริงๆเนี่ยเมื่อเทียบกับเงินมูลค่าเงินในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีเงินมูลค่าไม่ถึง1ล้านบาทด้วยซ้ำ
ครับ
อือฮึ
นะแต่นี่ถ้าไม่ถึง1ล้านบาทเนี่ยท่านจะทำอย่างไรถ้าท่านแบบว่าพอท่านเกษียณแล้วมีเงินแค่นี้เองผมคิดว่าบางทีอาจจะไม่เพียงพอที่จะเอาไว้
อืม ครับ
ใช้จ่ายตอนยามหลังเกษียณ
อันนี้คือวิธีแรกใช่ไหมเอาเงินออมที่ได้เอา
ครับผม
ค่ะ
ไปฝากธนาคารแล้วอีกวิธีหนึ่งล่ะครับ
ครับ วิธีที่สองก็คือวิธีที่
ครับ
เอาเงินออมนี่แหละก้อนเดียวกันแต่เอาไปลงทุน
ปีละแสนเนี่ย
ปีละแสนเนี่ยเอาไปลงทุนนะครับ
ครับ
แล้วก็ลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ
ครับ
ผมทำตาราง Excel เอาไว้ในหนังสือ
อืม
เชื่อไหมครับว่าพอผ่านไป30ปีเนี่ยเงินก้อนเดียวกันกับเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ได้4.8 ล้าน
4 ล้าน
ค่ะ
8คุณยุทธนากับคุณมาชินี คิดว่าจะเป็นเท่าไหร่ครับ30ปีผ่านไปถ้าได้สัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ
โอ้ก็อย่างน้อยก็น่าจะได้สักเท่าหนึ่งนะอ่ะ10 ล้านถึงไหมฮะ
10 ล้านนะครับจริงๆแล้วเนี่ยน่าตกใจครับ90ล้านนะครับ
โอ้โห
อืม
อันนี้คือมหัศจรรย์ของอัตราผลตอบแทนทบต้น
ค่ะ อือฮึ
ฝั่งหนึ่ง4.8
ก็คือว่า
ล้าน
อีกอันหนึ่ง90ล้าน
อีกฝั่งหนึ่ง90 ล้าน
ใช่ครับ
อืม
เหลือเชื่อจริงๆเงินก้อนเดียวกันแท้ๆ
อืม ครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่าทุกคนเนี่ยควรจะต้องเรียนรู้เรื่องและเข้าใจเรื่องการลงทุนเพราะว่าการลงทุนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้
อืม
ค่ะ
คุณสุขสบายยามที่คุณเกษียณยามที่คุณไม่ได้ทำงานแล้ว
ค่ะ ค่ะงั้นขออนุญาตฟันธงเลยละกันนะคะเวลาก็ไล่หลังเข้ามาแล้วไอ้ลงทุน10%ที่ว่าจะได้เนี่ยมันน่าจะไปอยู่ตรงไหนบ้างคะที่ในมุมมองของกิติชัย
ครับผม จริงๆแล้วในหนังสือเล่มนี้จะบอกเลยครับว่าช่องทางในการลงทุนเนี่ยมีอะไรบ้างที่คุณ
อือฮึ
อืม
จะลงทุนแล้วได้ผลตอบแทน
ค่ะ
ดีระดับนี้
ยกตัวอย่างนิดนึงค่ะ
อาจจะให้ลงทุนใน ตลาดหุ้น
อืม
หรือลงทุนในอสังหาริมทรัพย์
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีความหลากหลายสำหรับบางท่านที่อาจจะไม่มีความรู้ความเข้าใจที่จะลงทุนโดยตรงจริงๆแล้วก็มีกองทุนที่ลงทุนในหุ้นเยอะแยะไปหมดให้ท่านเลือกนะครับ
ครับ
อือฮึ
แล้วตอนนี้เราจะเลือกกองทุนแบบไหนอย่างไรเนี่ยในหนังสือมีบอกครับว่าคุณ
นะนี่ อืม
วิธีการเลือกกองทุน
ครับ
อย่างไรเพื่อให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณ Kitichai พูดถึงหนังสือบ่อยใช่ไหม
อ่า
ครับผม
ผมอ่านแต่เล่มแรกเนี่ยจาก1ล้านเป็น500ล้านผมทำอย่างไร
ครับผม
อันนี้เป็นชื่อหนังสือเล่มแรกใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
แล้วเล่มที่สองเนี่ยตกลงชื่อหนังสือเนี่ยชื่อเรื่องอะไรครับ
ชื่อออมจากน้อยเป็นร้อยล้านครับ
ออมจากน้อยเป็นร้อยล้านใช่ไหมฮะ
ครับผม
ออกเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้เริ่มวางจำหน่ายแล้วครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับตอนนี้ก็มีจำหน่ายตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปแล้วครับผม
อืม อะไรคือไฮไลท์ในหนังสือออมจากน้อยเป็นร้อยล้านเล่มนี้ของคุณ Kitichai ครับ
ก็คือ คุณเงินเดือนเพียงแค่ 15,000 ถึง 20,000 บาทเนี่ยคุณก็เป็นเจ้าของคอนโดแถวสุขุมวิทได้แล้ว
อืม
นะครับอันนี้หัวใจที่หนึ่งหัวใจที่หนึ่งนะครับ
ครับ
หัวใจที่สองของหนังสือเล่มนี้ก็คือว่า แค่เงินเดือน คุณแค่ออมเดือนละ 8,000 กว่าบาทเองเนี่ย
อืม
คุณก็สามารถที่จะเป็นเศรษฐี100 ล้านและเกษียณก่อนเพื่อนของคุณได้เป็นเวลา10 ปีเลยทีเดียว
อืม
นะครับ ขอเติมนิดนึงนะครับ
ครับ
หลายท่านถามว่าที่มาที่ไปของหนังสือเล่มที่2นี่หนังสือออมจากน้อยเป็นร้อยล้านนี่ทำไมถึงมีหนังสือเล่มที่2ขึ้นมา
ครับ
เพราะว่าผู้อ่านจากหนังสือเล่มแรกเนี่ยหลายท่านบอกว่า ชื่อหนังสือคือจาก1ล้านเป็น500ล้านผมทำอย่างไร
อืม
หลายท่านมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วจะทำไงให้มีเงิน1ล้านบาทแรก
อ๋อย้อนกลับไป back to basic
ใช่ครับพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะผมควรจะเขียนหนังสือเล่มที่2เพื่อจะทำให้คนที่ยังไม่มีเงินล้านได้เป็นเศรษฐีเงินล้านสักที
อืม ครับ
ก็คือหนังสือเล่มที่2อันนี้ครับผม
อืมอ๋อนี่คือที่มาที่ไปนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับผมครับ
นะครับคุณ Kitichai ตอนนี้พอร์ตทั้งหมดเนี่ยเป็นอสังหาเท่าไหร่เป็นหุ้นสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปัจจุบันก็น่าจะเป็นอสังหาสักประมาณสักเกือบ30นะครับแล้วก็เป็นหุ้นประมาณสัก70ครับผม
ครับ อสังหา30หุ้น70นะครับ
ครับผม
นะฮะผลตอบแทนต่อปีเนี่ยสักเท่าไหร่คุณ Kitichai เคยคำนวณดูบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วแต่ละปีก็ไม่แน่นอนผมก็ยังไม่เคยคำนวณเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าบางทีหุ้นสามารถจะถือยาวแล้วบางทีก็ยังไม่ได้ขายอะไรเงี้ยครับก็เลยยังไม่ไป
ครับ อ่า
realize กำไรที่แท้จริงออกมาครับ
ครับครับเอาละครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นเล่มที่2ของคุณ Kitichai หนังสือที่มีชื่อว่าออมจากน้อยเป็นร้อยล้านนะครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ครับเนี่ย
จะเปิดตัววันอังคารที่จะถึงนี้ครับที่ B2S ชั้น 4 Central World นะครับก็มีคุณกาละแมเนี่ยเป็นพิธีกรที่จะมาร่วมคุยกับผมเกี่ยวเรื่องทำอย่างไรถึงจะเป็นเศรษฐีกับเขาได้
ครับ
ทำอย่างไรถึงจะ ได้เกษียณก่อน เพื่อนๆเป็นเวลาสัก10 ปีทำอย่างไรบ้างนะครับ
อืม
ครับ
พร้อมกับเป็นเศรษฐีด้วยอะไรประมาณนี้ครับผม
กี่โมงครับเนี่ย
6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครับผม
ค่ะ
6โมงเย็นถึง2ทุ่มที่ชั้น4 Central World ใช่ไหมครับ
ครับที่ร้าน B2S ครับผม
ร้าน B2S นะครับ
ครับผม
ผมเหลือนาทีสุดท้ายคุณ Kitichai ฝากเคล็ดลับไว้หน่อยดีไหมครับว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จในการลงทุนและร่ำรวยครับ
จริงๆแล้วผมว่า คุณต้องศึกษาคุณต้องเข้าใจ สิ่งที่คุณจะลงทุนคุณจะลงทุนอะไรก็ตามคุณจะต้องเรียนรู้ ถ้าสมมติสำหรับคุณถ้าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ศึกษาไม่มีเวลา ศึกษามากมายนักจริงๆแล้วในท้องตลาดปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีนะครับหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเนี่ยมีให้เลือกโหเป็นร้อยๆเล่มเลย
อืม ครับ
ผมคิดอย่างนี้ครับหนังสือเล่ม100-200 บาทเอง
อืม
คุณซื้อก็คุณแบบเดือนนึงคุณอ่านหนังสือพวกนี้เดือนสักเดือนละเล่มนึงเนี่ย
ครับ
12 เดือนก็12 เล่ม
อืม
คุณได้ความรู้มหาศาลเลยเพราะแต่ละเล่มเนี่ยคนที่มาเขียนเนี่ยนอกจากผมแล้วนี่ก็มีหลายๆท่านที่เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ในการลงทุนที่ค่อนข้างจะมากมายเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าท่านสมมติอ่านหนังสือพวกเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนมากขึ้นเนี่ยท่านก็จะเริ่มมีความเข้าใจ
ครับ ครับ ครับ
ท่านจะเรียนรู้เรื่องการลงทุนมากก็อย่างที่บอกครับกลับไปย้อนไปพูดถึงการเปรียบเทียบเงินฝากดอกเบี้ย
ครับ อืม
3% กับการเรียนรู้เรื่องผลตอบแทนที่ทำให้เราลงทุนแล้วผลตอบแทนเกิน 10% มันตัวเลขมันแตกต่างกันมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ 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 ดีครับดีครับ
ถึงเวลาแล้วครับเล่มละ100-200 บาท ปีหนึ่ง12 เล่ม ค่าใช้จ่าย
ครับครับ
ปีหนึ่งประมาณสัก 2,000 บาทเท่านั้นเอง
คุ้มคุ้ม
แต่ความรู้ความเข้าใจที่
ครับ
ท่านจะมีได้มากเนี่ย มหาศาลครับ
เอาละครับขอแสดงความยินดีด้วยกับหนังสือเล่มใหม่นะครับออมจากน้อยเป็นร้อยล้านนะครับ
ขอบพระคุณมากครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณ Kitichai ครับ
ค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณ Kitichai Taechangamlert นะคะ นักลงทุนหุ้นแล้วก็อสังหาริมทรัพย์รวมทั้งเป็นนักเขียนและวิทยากรด้วยจะเปิดตัวหนังสือกันในวันอังคารนี้ล่ะค่ะ
พักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ
ค่ะ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ทุกไลฟ์สไตล์ทางการเงิน K-Expert มีคำตอบ โทร 02 888 8888